สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเทคนิคการจ่ายเงิน โฆษณากับ Facebook สำหรับใครที่ให้ Facebook นะครับตัดเงินในบัญชีแบบอัตโนมัตินะครับสมมุติว่าวันหนึงมันเกิดปัญหา Facebook ตัดเงินไม่ได้นะครับแล้วก็ ad ของเราก็จะหยุดวิ่งนะครับหยุดทำงานหรือว่าใครที่ตั้งงบนอกไว้นะครับสมมุติว่าเราตั้งงบนอกไว้ประมาณ 4,000 บาทแล้วถ้าเรายิงโฆษณาของเราเนี่ยไปถึง 4,000 บาทปุ๊บโฆษณาของเราก็จะหยุดวิ่งแล้วเราก็ต้องไปกดเพิ่มให้เป็น 8,000 หรือ 10,000 หรือว่าแล้วแต่นะครับว่าจะเท่าไหร่แล้วทีเนี้ยพอจาก 4,000 มันก็วิ่งขึ้นไปถึงเกณฑ์ที่เราตั้งเสร็จปุ๊บมันก็จะหยุดทีเนี้ยบางคนแบบอาจจะตั้ง 1,500 แล้วก็กด reset ไปนะครับมันจะ reset ได้แค่ 10 ครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับแบบนี้ reset ค่าใช้จ่ายเนี่ยแวบๆสีตัวสีน้ำเงินเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมให้เราหาจุดที่ว่าเราจะ reset กี่ครั้งต่อวันนะครับทีนี้ทุกคนดูนะครับของผมนะครับที่หน้าจอตอนนี้ก็คือมันหยุดแล้วแหละแต่ว่า ad ของผมกำลังวิ่งได้ดีเลยก็เดี๋ยวเราจะไปจ่ายค่าโฆษณานะครับดูจากตรงนี้นะครับเกิดข้อผิดพลาดเนี่ยครับผมตรงติ๊กปิดเปิดโฆษณาเนี่ยตรงช่องเนี่ยมันก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับตัดเงินไม่ได้นะครับมันก็จะหยุดไปนะครับถึงเราเติมเงินไปนะครับมันอาจจะเป็นพรุ่งนี้เลยนะครับถึงเขาจะตัดเงินในบัญชีของเรา แบบอัตโนมัตินะครับซึ่งเราต้องการที่จะยิงโฆษณาครับผมเพราะว่าโฆษณาของเรากำลังวิ่งดีอยู่นะครับก็ตามนี้เลยนะครับเอาใหม่นะครับ คลิกด้านซ้ายมือนะครับ3ขีดนะครับด้านบน แล้วก็มาที่การตั้งค่านะครับการเรียกเก็บเงินนะครับกดไปเลยในมือถือก็ทำได้นะครับแต่ทำอีกแบบหนึ่งยอดชำระนะครับผม 12,000 นะครับแต่ว่ายังชำระไม่ได้เพราะว่าเงินในบัญชีไม่มีเพิ่งโอนเข้าไปนะครับแล้วก็เราก็กดชำระเงินนะครับ บอกก่อนนะครับว่าต้องมีเงินให้เขาตัดนะครับถ้าไม่มีเงินอย่ากดชำระนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะหยุดตรงนี้อีกแล้วเขาก็จะบอกว่าเราทำเขาเรียกว่าทำบ่อยเกินไปแล้วเขาก็ไม่ให้เราทำอะไรเลยแล้วก็รอ5นาทีรอ5นาทีทั้งวันจนถึงพรุ่งนี้นะครับเราเสียโอกาสในการขายนะครับอาจจะชำระยอดนี้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วยอดก็จะเป็น2 บาทครับทีนี้นะครับสมมติว่ามันกรณีที่ว่าเราต้องการที่จะให้เขาตัดเงินของเราเลยโดยเรากดคำสั่งนะครับเรากดคำสั่งไปให้เขาเลยครับว่าตรงนี้ใช่ไหมครับมาที่เรียกเก็บเงินนะครับแต่ตอนนี้ผมชำระไปแล้วเนาะแล้วทีนี้สมมุติว่ามันยังไม่ได้ชำระเราก็กดการชำระเงินนะครับตรงนี้ครับตามผมเลยนะครับมันอาจจะเร็วนิดนึงสมมุติว่าเขา ยอดมันเป็น 10,000 แล้วกันนะครับผมยอดตรงนี้นะครับทีนี้เราจะเรียกให้เขาไอชำระเงินนะครับชำระเงินให้เรานะครับผมเห็นไหมครับสมมติว่ายอดตรงนี้เป็น 10,000 นะครับตรงนี้เป็น 10,000 และทีนี้มัน แอดเราก็ไม่วิ่งนะครับมันหยุดแล้วอย่างเงี้ยเราก็เรียกเขาเลยนะครับผมว่าช่วยตัดเงินให้ฉันหน่อยแล้วก็กดตรงนี้นะครับผมติดต่อเรากดเลยกดติดต่อเราเสร็จปุ๊บนะครับเลือกบัญชีโฆษณานะครับก็คือบัญชี test นี่ฉันมีคำถามเกี่ยวกับการชำระเงินนะครับอันนี้ฉันมีคำถามเกี่ยวกับการเรียกเก็บเงินนะครับอันนี้นะครับผมฉันมีคำถามเกี่ยวกับการชำระเงินนะครับดูดีๆนะครับแล้วก็มาติ๊กอันที่2นะครับผม ช่วยความช่วยเหลือในการชำระเงินพอถึงความช่วยเหลือการชำระเงินเรียบร้อยนะครับก็กดชำระเลยเนี่ยมันจะขึ้นอย่างเงี้ยถ้าเราทำบ่อยๆแล้วเขาตัดเงินเราไม่ได้มันจะขึ้นอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ผมชำระไปแล้วนะครับก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูตัวจากการโฆษณานะครับว่าแอดของผมมันเขียวหรือยังใช้งานได้นะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามฝากกดเก็บตะไคร้ด้วยนะครับผม